ชีวิตนี่เนาะพี่น้องจ๋า ยากไปเบิด ยากอีหลี อยู่ยากอีหลีพี่น้อง คันยากกับสมบัติของเขานั่นนะ สิเว้าให้ฟังเนาะ ไปอ่านอยู่ในกลุ่มสะใภ้ สะใภ้ประเทศนี่ล่ะ ยากนำเขา ยากนำชีวิต มดเลยเข้าใจถึงคนชีวิตที่บ่เคยมีความสุข ที่ต้องไขว่คว้าหาสิ่งมาเติมเต็มในชีวิตเนาะ เพราะหยัง เพราะปัจจัยหลายๆ ปัจจัยแล้ว บางคนนั่นยากนำสมบัติของฝรั่ง มันก็เลยอยู่บ่มีความสุข ข้อยเข้าใจแล้วว่าเป็นหยังเขาคือใช้ชีวิตโหยหา เขาคือใช้ชีวิตบ่มีความสุข เขาไม่รู้จักพอในสิ่งที่ตัวเองมี เขาบ่รู้จักพอในการที่ว่า หรือเขาบ่รู้จักหาเอง เว้าง่ายๆ หาเองได้บ่พอ บางคนอยากเอาของเขาอีกอะนะ ข้อยบ่เข้าใจว่าเป็นหยังถึงมีความคิดที่ว่า แต่งงานมาแล้ว บางคนก็หวังสมบัติเขา เอาแบบเฒ่าๆ หรือมันจักสิตายปานใด เดี๋ยวมันแต่ง เดี๋ยวมันตายไปแล้ว สมบัติมันก็ต้องเป็นของเฮา มดงึดกับคนพวกมีอคติคิดจั่งซี้เนาะ มดก็บ่รู้ว่า เป็นหยังเขาคือเห็นแก่ได้แท้ เป็นหยังเขาคือบ่คิดว่าการที่เฮาอยู่กับคนคนหนึ่ง คือเฮารักกัน เฮาอยากสร้างอิหยังร่วมกัน แล้ววันหนึ่งมานั่นเฮ็ดให้เขาเห็นไปโลดว่า วันหนึ่งมาฉันไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอมากมาย แล้วคนเป็นผัวนั่น ซึ่งมันเห็นว่าเฮาฮักมันนั่น มันสิบ่ให้อิหยังเฮาเลยซั้นติ พี่น้อง คันเขาฮักเฮา เขาให้เฮาอยู่แล้วค่ะ บ่ต้องย้านดอก บ่ต้องย้านว่าสิบ่ได้สมบัติเขา บางคนมานั่นเว้าถึงเรื่องสมบัติแล้ว มันตาย เขาตาย เขามีลูกติด เฮาสิได้หยังแหน่ เฮาสิได้เท่าใดแหน่ ยากไปเบิดนำเขา โอ้ย ข้อยละคิดยากนำสมบัติผู้อื่นนั่น มันก็เลยอยู่ยากพี่น้องจ๋า ย้านแต่เจ้าของบ่ได้ ความโลภของคนนี่เนาะ ข้อยก็เห็นหลายคนแล้วเด้ คนรอบโตข้อยนี่ คนรอบโต คนรู้จัก เพื่อนที่รู้จัก เพื่อนที่ทั้งสนิทและไม่สนิท เห็นมาเบิดแล้ว ยากนำสมบัติฝรั่ง ยากนำสมบัติผัว ย้านเจ้าของบ่ได้ ย้านลูกเจ้าของบ่ได้ ข้อยก็คิดอยู่เด้ว่า เป็นหยังเขาคือมีทัศนคติจั่งซั้น ก็ยังว่าล่ะเนาะ มดก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอก แต่ว่าก็อยากถามนั่นนะ มันเป็นหยังคือใช้ชีวิตยาก ถามแหน่ว่าสมบัตินั่นตายไปเอาไปได้บ่ ก็บ่ได้ แม่นจ้ะ ตายไปเอาไปบ่ได้ แต่ยังใช้ในตอนมีชีวิตอยู่ได้ แม่นจ้ะ แต่ในขณะที่ผัวยังบ่ตายนั่น ถามกันแล้วว่า คันเขาตาย เขามีลูกติด เฮามีลูกติด เฮาสิได้หยังแหน่จั่งซี้นั่นนะ ข้อยละงึดคนจั่งซี้แหมพี่น้องจ๋า ข้อยก็จักสิเว้าคำใด บ่มีคำสิเว้า ข้อยก็ได้แต่อื้ออื้ออื้อนำนั่นล่ะ เพราะความคิดข้อยอะนะ ข้อยรู้สึกว่าการที่ข้อยมาอยู่เมืองนอกแล้วแต่งงานกับใครสักคนหนึ่ง หรือแต่งงานกับฝรั่ง ฝรั่งมันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับเรา แล้วเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้อยากมาเอาเปรียบเขา มีงานอะไรเราทำได้ ภาระอะไร ต่อค่ะ และภาระอะไรที่เราแบ่งเบาได้ เราก็อยากแบ่งเบา เรามีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าค่าครองชีพมันสูง อยู่ต่างประเทศค่าครองชีพสูง ยิ่งมีลูกหลายคน เฮาก็ต้องยิ่งซอยกัน แฮ่งแต่ว่ามีลูกเฮานำมา ติดมานำ เขาดูแลลูกเฮานำจั่งซี้ มดบ่เคยคิดอยากได้อิหยังของเขาเลยค่ะ เขาซอยมด เขาซอยเอามดมาอยู่นี่ เขาซอยเลี้ยงลูกมด เขาช่วยดูแลในชีวิตเราในระหว่างที่เราตกอับได้ทุกข์ได้ยากลำบากตอนที่เราแย่ แล้วมันมีคนคนหนึ่งยื่นมือเข้ามาช่วยเรา มดรู้สึกดีใจนะ มดมีความรู้สึกว่ามดดีใจ มดรู้สึกภูมิใจที่ว่า เฮ้ย ในวันที่เราแย่อะ แต่มันมีใครคนหนึ่งกลับมาช่วยเราอะ มดจำภาพตรงนั้นว่า เออ วันที่มดกำลังลำบากอยู่ แต่เขามาซอยมด แล้วพอมดแต่งงานกับเขามาแล้ว มดคิดเสมอว่า ฉันจะช่วยเธอทุกอย่างเท่าที่ฉันช่วยได้ เหยียบนอร์เวย์มื้อแรก คิดเลยว่า คันฉันซอยหยังเขาได้ฉันซอย เฮ็ดงานหยังได้ฉันซอย ฉันอยากซอย เพราะว่าหยัง เขาเคยช่วยเหลือฉันในตอนที่ฉันตกอับ นี่คือชีวิตคู่ และมดคิดว่าชีวิตคู่มันก็ต้อง 50-50 ถ้าจะไปด้วยกัน แต่หลายๆ คนนั่นในรอบตัวมดนั่น ที่มดฟังจากประวัติและเรื่องราวมาเนาะ หรือว่าไปอ่านในสะใภ้นอร์เวย์มา ยากแต่กับสมบัติเขา ตายไปแล้วเฮาสิได้หยังแหน่ เฮาสิได้กี่เปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนหรือว่าบ่ได้จดทะเบียน เฮาสิได้บ่ อันยังบ่ได้ไปอยู่นอร์เวย์แต่มีลูกนำกัน อันบางคนกะสิได้หยังนำเขาบ่ สิไปได้สมบัติจั่งใดแหน่ เขาสิแบ่งสมบัติให้เฮาบ่ เกาหัวเลยข้อยแหม ข้อยเกาหัวนำพวกที่คิดจั่งซี้แหม บ่แม่นหยังดอก ข้อยรู้สึกว่าคนจั่งซี้มันบ่มีความสุข เพราะว่าย้อนหยัง มันไม่เคยพอ ไม่เคยพอ ไม่พอ แถมอยากได้ของเขาอีก นึกไปถึงตอนเขาตายพุ้นเด้ ว่าเขาสิได้หยัง ทั้งๆ ที่เขายังบ่ตายซ้ำบางคนน่ะ เออ นี่แหละเนาะชีวิต อย่าใช้ชีวิตให้มันยากหลายเด้อ อันซุมอยากได้สมบัติเขานั่น มีมือมีตีนอยู่ก็ไปหาเอาเอง แฮ่งได้มาอยู่ต่างประเทศแล้วออกไปหาโลด ออกไปหากินโลด เพราะอยู่ไทยอิหยัง อยู่ไทยเฮาก็หากินคือกันค่ะ คันบ่ได้ผัวฝรั่งก็ต้องหากินค่ะ มาอยู่ต่างประเทศได้ผัวฝรั่งก็ต้องหากินค่ะ แฮ่งอยู่นำเขา เขาเป็นผัวเฮานี่ เฮาต้องซ่อยกัน บ่แม่นว่า โอ๊ย ฉันไม่จ่ายหรอก นี่เด้อ สังคมมาดามนี่เด้อ เว้าข่มกันเด้อ โอ๊ย มาอยู่แล้วบ่เอาดอกเด้อ คันว่าให้มาออกซ่อย บ่ได้ออกหยังนำดอก อันผัวออกให้เบิด เว้าข่มกัน หลายแล้ว ไปได้ยินมาในกลุ่ม แต่สมัยแต่กี้สังคมหลายพี่น้องเอ้ย ไปได้ยินมาเบิด ผัวผู้นั้น อันต้องออกให้ฉันเด้อ คันฉันให้ฉันมาออกซ่อย ฉันบ่เอาเด้อค่ะ ฉันต้องเอาผัวที่แบบว่าออกให้ฉันทุกอย่าง <laughs> จ้ะ ฟังแล้วข้อยก็คิดว่า คนคนนี้เห็นแก่โตเนาะ บ่เป็นตาคบ แค่ผัวเขา เขายังรู้สึกอยากจะเอาเปรียบเลย เขายังไม่อยากจะแบ่งอะไรให้ผัวเขาเลย เขามีแต่อยากได้จากผัวเขา เราคิดเหรอว่าเขาบ่อยากเอาเปรียบกับเพื่อนนั่น การคบเพื่อนนั่น ฟังจากคำพูดเราก็รู้ว่าคนคนนั้นมีทัศนคติยังไง มีทัศนคติและความคิดแบบไหน มันเรียนรู้เอาได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า การคบหมู่คบหยังก็ได้ เรียนรู้จากการกระทำคำเว้าของเขา จากการกระทำคำเว้าของเขา มันสิส่อซื่อๆ หลายๆ อย่างว่า เขาเป็นคนแบบใด เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวบ่ นั่นล่ะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดได้ผัวฝรั่งแล้วก็คิดแหน่เด้อว่าเขามนุษย์ฝรั่งก็เป็นคนคนหนึ่งซึ่งเฮาก็เป็นมนุษย์คือกัน มดอยากให้มองในภาพที่ว่าใจเขาใจเราเนาะ อย่าคิดแต่ผลประโยชน์ อย่าคิดแต่ว่าแต่งมาแล้วสิเอาแต่ผลประโยชน์กับเขา อย่าคิดมาแล้วแต่แต่งสิว่า เออ กูสิเก็บอยู่ฝ่ายเดียวเงินนั่น กูสิเก็บเอาแต่กู กูสิใช้แต่กู จั่งซั้นบ่ เวลาเฮาเดือดร้อนนั่น ผู้ใดก่อนที่ซอยเฮา ก็ผัวเฮานั่นล่ะพี่น้องจ๋า มันบ่มีไผดอก ผัวเฮานี่ล่ะซอยเฮา เวลาเดือดร้อนมา ให้นึกถึงมื้อแรกที่เขาเข้าไปยื่นชีวิตซอย ที่เขายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเรา ในวันที่เราลำบาก ในวันที่เราโหยหาความรัก ในวันที่เราอยากมีผัวฝรั่งนั่นเนี่ย เจอคนดีก็พอ เจอคนดีแล้วก็รักษาเขาไว้ บ่แม่นว่าสิมาเอาเปรียบกันซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเด้อค่ะ หลายๆ ท่านที่ได้ผัวฝรั่งมาแล้วก็อย่าเว้าถึงแต่สมบัติเขาหลาย ข้อยปวดหัว ข้อยยากนำ ข้อยยากนำเป็นหยัง เพราะว่าข้อยต้องมารับฟังเกี่ยวกับเรื่อง โอ้ พี่ต้องได้อันนั้น ต้องได้อันนี้ ข้อยบ่โอเคกับความรู้สึกจั่งซี้ ข้อยรู้ค่ะว่าทุกคนรักตัวเอง ทุกคนรักลูก ทุกคนอยากมีอะไรเป็นของให้ตัวเองและลูกเสมอ ข้อยรู้ ข้อยเข้าใจ แต่ว่าความคิดนี้ข้อยอยากให้เพลาๆ ลงแหน่ ใจเขาใจเฮาเนาะ รักกันซึ่งกันและกันค่ะ